วันจันทร์ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เก้านาฬิกา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ได้ปล่อยปลาดุกไข่หน้าเขียง สิบ ตัว อุทิศให้พระเสาเทวาพญานาคราชทุกพระองค์ รวมถึงเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พญายมราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเป็นสักขีพยาน ในการทำบุญปล่อยปลาดุกไข่สิบตัวด้วย ด้วยอำนาจผลบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขด้วยเทอญ พุทธังอนันตังธัมมังครอบจักรวาลสังฆังนิพพานัง ณปัจจโยโหตุ มั่งมีสีสุข เฮงเฮงเฮงค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ